ให้ใส่วันจันทร์ เกิดวันอังคารใส่วันจันทร์นะครับ ท่านบอกว่าหลังจากนั้นก่อนสิเมือบ้านเมือเฮือน อย่าลืมพาลูกทำบุญตักบาตรพระ 108 บูชาคุณของพระพุทธเจ้า 56 พระธรรม 38 พระสงฆ์ 14 รวมแล้ว
ได้ 108 นะครับ
อีกอย่างหนึ่งเป็นฮีต 12 คอง 14 ฮีตของเกียงที่พ่อแม่เฮาเฮ็ดมาเป็นร้อยๆ ปีนี่ครับนี่ ถือว่าเป็นการสอนลูกและนำลูกและนำหลานในการสร้างบุญสร้างกุศลในบุญนี้พร้อมเนาะอาจารย์เนาะ เมื่อวันที่ 8 นี่อย่างไรครับ วันที่ 8 เนี่ย
เดี๋ยวเอาทั่วบุญเท่ากันอาจารย์เต็มแล้วนะครับ
เอา เศรษฐีบุญ เศรษฐีทรัพย์ ยกผ้าขึ้นใส่ง่ามมือหรือข้อศอก ยกขึ้นว่าตามกันหน่อยเด้อ สาธุ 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 ผ้าไตรจีวร ดอกไม้ธูปเทียนทอง เป็นของบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธ ขอบูชาพระธรรม น้อมนำถวายแด่พระสงฆ์ ด้วยจิตใจจำนง มุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้พบศาสนาพระศรีอาน ในอนาคตกาล เบื้องหน้าโน้นเทอญ สาธุ ตัวเศรษฐีบุญเศรษฐีทรัพย์ ลุกขึ้น ประทักษิณาวัตรสามรอบ รอบที่หนึ่งสวดพุทธคุณ รอบที่สองสวดธรรมคุณ รอบที่สามสวดสังฆคุณ เวลานั้นพี่น้องว่าจะเริ่มตีของของตีค่อยๆ จะได้มีสตังค์ จะมีเสียงดังที่ได้เป็นเศรษฐี ก็เป็นการส่งสัญญาณแก่เทพบุตรเทพธิดาปกปักรักษา แก่ แก่เทพบุตรเทพธิดาปกปักรักษา เป็น 100 ปี 1,000 ปี ก็จะมีอานิสงส์ เอา ขออนุโมทนาสาธุการกับเศรษฐีใจบุญนะครับ ได้มาทำบุญซื้อที่ดินถวายวัด เป็นพุทธบูชาแก่พระศาสนา ชำระหนี้สงฆ์ แม่ดาราจงรัก 100 ตารางวา 100 บาท สาธุ แม่ๆ หมดทุกคนนะครับ แล้วก็พระอาจารย์ชำระหนี้สงฆ์อยากได้ร่วมทำบุญ
ขออนุโมทนาบุญกับแม่หนูแดงนะครับ โพธิ์ปักเป็นเจ้าของโฉนดที่ดินอีก 100 ตารางวา
100 บาท สาธุ เป็นเศรษฐีที่นา เป็นราชาที่ดิน มีที่อยู่ที่กิน บ่อึดบ่อยาก บ่ยากบ่จน เดินไปทางเหนือให้มีคนรับใช้ เดินไปทางใต้อย่าได้ขาดคนตก เดินไปทางทิศตะวันตกให้ทรัพย์สินนั้นล้อมรอบ ขอให้รวยวันรวยคืนรวยยืนรวยนั่งรวยไปรวยกลับ รับโชคตลอดปี ให้ผมอ่านกันครับ
สาธุนะครับ
เอา เศรษฐีที่นาราชาที่ดินท่านต่อมาให้เทพรักษาเทวดาชื่นชม ขออนุโมทนาสาธุการกับนายสัมครับ นายล่ำบอก มิ่งมูลพร้อมครอบครัว 100 ตารางวา 100 บาท สาธุ ขอให้บุญไหลเข้าเต็มบ้านเต็มบ้านไหลเข้าบัญชีเด้อ ขอเด้อนะครับ เขียนชื่อเองเรียกว่าทำบุญแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคปัจจัย ทั้งคณะกรรมการผู้บริหารจับเงินเขานี่ครับ เพิ่นบอกว่าให้ทำบุญเต็มทั้งกาย แล้วก็ใจ ตั้งจิตอธิษฐานตั้งใจมาแต่บ้านแล้ว บริการบุญแบบบุฟเฟ่ต์นะ เขียนชื่อเขียนนามสกุลมาให้อีกแล้ว เศรษฐีที่นาราชาที่ดิน ขออนุโมทนาสาธุการกับคุณสุกัญญา ทาสี และนายกิตวัฒน์ พัฒนะ มาจากไหนครับ วัฒนะ วณิชากร ใช่ไหมครับผม 100 ตารางวา 100 บาท ขอให้เป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ดิน ขอให้บุญไหลเข้าเต็มบ้านเต็มบ้านไหลเข้าบัญชีเด้อครับผม เอามาอีกแล้วครับ เศรษฐีที่นาราชาที่ดิน เซ็นให้จักบาทเดียวสั่น ขออนุโมทนาสาธุการกับนางสาวน้ำผล พันธหิตานนท์นะครับ 100 ตารางวา 100 บาท สาธุ พร้อมแล้ว ยกผ้าไตรใส่หน้ามือ
สาธุ สาธุ ด้วยจิต
จำนง
ตรงต่อพระนิพพาน
ตรงต่อพระนิพพาน
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้แคล้วจากบ่วงมาร
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ศาสนา
ขอให้พบศาสนา
พระศรีอา
พระศรีอา
ในอนาคตกาล
ในอนาคตกาล
ใกล้นี้เทอญ
สาธุ เอา เศรษฐีบุญเศรษฐีทรัพย์ลุกขึ้น ประทักษิณาวัตรสามรอบด้านหน้าอุโบสถหรือด้านซ้ายของเราครับผม
รอบที่หนึ่งให้บูชาคุณพระพุทธ
รอบที่สอง
ให้บูชาคุณพระธรรม
รอบที่สาม
ให้บูชาคุณพระสงฆ์
หลังจากนั้นมีไม้งามๆ อยู่หั้นสองไม้ เฮ็ดจังไดครับอาจารย์
ปักต้นโพธิ์เงินโพธิ์ทอง
ถ้าอยากได้เงิน
ให้ปักต้นโพธิ์เงิน
ถ้าอยากได้ทอง
ก็ปักต้นโพธิ์ทอง
ประสงค์ทั้งสอง
ก็ปักทั้งโพธิ์เงินแล้วก็โพธิ์ทอง
หลังจากนั้นเดินเปิดทรัพย์รับโชค เปิดทรัพย์มหามงคลขึ้นไปบนอุโบสถ หย่อนผ้าไตรที่
ใจกลางสะดืออุโบสถ
หรือบือสิมบ้านเฮาฮ้องตามฮีตตามคองเนาะครับนะผม
แม่นแล้ว เสร็จแล้วลงมาจากอุโบสถ
อย่าลืม
ต่อผ้าป่าลอยฟ้า
นาวาสวรรค์
มาทำบุญต่ออายุพระพุทธศาสนา
สืบทอดพระพุทธศาสนา
ทำบุญกองบวช
ครับผม
เสร็จแล้วก็มาต่ออายุ เฮ็ดบุญถวายโลงศพ
ครับผม อันนี้พอเขียนเพียนให้ในแนวบ่ดีเป็นบ่
แม่นแล้วอาจารย์
แสดงว่าเราก็สืบดวงชะตา
แม่นแล้ว ในการต่ออายุเจ้าของด้วยความเชื่อว่าแบบนั้น
เราจะเขียนชื่อเขียนนามสกุล หลังจากนั้นไปแปะใส่หีบไปบ่ครับ
แม่นแล้วอาจารย์
โอ้ สิมีแต่แนวดีๆ เขาเป็นบ่บัดนั้น
แม่นแล้วเพิ่นว่า
เก็บเอาดอนแย่ๆ สิบ่เป็นเป็นบ่ครับ โอ้ย สาธุ สาธุ ขอให้เป็นแบบนั้น เอาเกียรติพินาราชาธิดินมาแล้วครับผม ขออนุโมทนาสาธุการกับนางสมพร โมรัก ขอครอบครัว 100 ตารางวา
100 บาท
ขออนุโมทนาสาธุการกับนางวิไลพร มานิตวนิ แล้วก็นางเจ้า 200 ตารางวา
200 บาท
ขออนุโมทนาสาธุการกับนางคณิษฐา ศรีบุญ 100 ตารางวา
100 บาท
ให้เกิดไปให้ลงไปแล้วปัจจัยหย่อนใส่ ครับ สตางค์ก็สตางค์ใส่ ครับก็สตางค์ใส่ สังขารก็สตางค์ใส่ แม้ไม่มีคนอยู่ก็ใส่ตู้ เหมือนเดิม นะครับ หย่อนไปนะครับ หลังจากนั้นจะมีแผ่นทอง แผ่นทองคืออะไร แผ่นทองเศรษฐีโภคทรัพย์ อ๋อ แล้วนี้นะลูกหลานอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ใส่ใส่